เนื่องจากได้รับคอมเมนต์จากผู้ชมนะครับผมว่าคุณภาพคลิปไม่ค่อยดีนะครับผมจึงหาสาเหตุคิดว่ามาจากคลิป2สีนะครับผมตอนนี้ก็จะขอลดเหลือแค่คลิปสีเหลืองกับสีเหลืองเจอกันนะครับ แต่ยังขอคงไว้ในส่วนของสีส้มกับสีเหลืองครับขอบคุณครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้ามังกรสลับครับส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวา สีแดงครับเริ่มบุกจากการทิ่มปูสามเบี้ยนะครับแต่ฝั่งสีขาวเลือกที่จะขยายโคนเชื่อมเรือ ทำให้ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยสูงเข้ามา สีขาวจึงหลบม้าไป ในการบุกครั้งต่อมาฝั่งสีแดงครับผมทิ่มเบี้ยริมแต่สีขาวก็ยังเน้นตั้งรับเอาโคนขึ้นไปผูก และต่อมาครับฝั่งสีแดงก็ทิ่มเบี้ยริมอีกข้างหนึ่ง คราวนี้สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไปที่ center กลางกระดานครับ สีแดงเลือกจะกินตัดเข้ามาจากเบี้ยนอกเข้าเบี้ยในก่อน และโคนขาวก็ต้องจำใจกินนะครับเพราะว่าไม่มีตาให้เดิน สีแดงครับผมจึงทิ่มโคนเข้ามาต่ออีกครั้งสีขาวโอเคครับผมกินแลกกันไป แต่สีแดงกินแลกโดยการใช้ม้าครับ สีขาวครับผมเดินม้ามาเหมือนจะต่อม้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแค่ support ให้เบี้ยริมได้เดินขึ้นไป ม้าสีแดงครับผมจึงเลือกกินตัดนะครับทำให้สีขาวเสียเปรียบที่เบี้ยริมทันที และสีแดงครับก็เดินม้ามาคุมที่ช่องช6ทันที ต่อมาครับฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยคู่ขนานเพื่อที่จะกินทำลายหน้าเบี้ยของสีแดง และหลังจากนั้นครับสีแดงครับผมเดินเรือมาจับเม็ดที่ขาด สีขาวครับผมเปิดช่องทางให้คลองชอช้างกับเรือสีแดงนะครับ สีขาวมั่นใจว่าสีแดงไม่เอาเรือแลกม้าแน่ จึงทิ่มเบี้ยเพื่อดึงความสนใจในการบุกที่ด้านซ้ายของกระดานครับ แต่สีแดงครับผมใจถึงครับผมยอมเอาเรือแลกม้าครับตานี้ต้องดูว่ามีอะไรเด็ด เมื่อม้าขาวไม่อยู่ครับม้าสีแดงสามารถกินเบี้ยได้แถมไล่เรืออีกด้วย เรือขาวตัวขวายังไม่หนีครับแต่เอาเรือฝั่งซ้ายไปตีลุกหนึ่งที สีแดงต้องจับขุนนะครับหลังจากนั้นสีขาวค่อยย้ายเรือหนี สีขาวครับผมเอาโคนมาไล่เม็ดแถมยังเอาเรือมาทำตากดอีกด้วย หลังจากนั้นครับสีแดงก็เดินม้ามานะครับผมเพื่อที่จะเดินโคนมาที่คอควาย4เพื่อป้องกันการถอยของโคนสีขาวครับ สีแดงครับผมจึงมุ่งหน้าไปหาเบี้ยริมกระดาน สีขาวครับพยายามจะใช้ขุนไล่กินเบี้ยหงายกับเบี้ยคว่ำแต่ว่า ตรงนี้เป็นเงื่อนที่ผูกกันไว้ดีนะครับผมทำให้ไม่สามารถกินได้ สีแดงครับผมจึงใช้เม็ดกินโคนนะครับผม หลังจากนั้นสีขาวจึงใช้เรือกินเบี้ย เรือสีขาวครับผมโดนเม็ดไล่เรือสีขาวจึงหลบมาอยู่ด้านหลังเม็ดกะจะจับกินซะเลย สีแดงครับผมเอาขุนเข้ามาไล่ สีขาวจึงถอยหนีครับ สีขาวครับผมมีเรือถึง2ลำนะครับผมจึงทำการตีรุกสีแดงครับผมแต่สีแดงมีหมากขาสั้นที่จำนวนเยอะกว่า จึงใช้เม็ดเข้ามาบังนะครับ และสีขาวก็หาช่องทางจับตัวฟรีกินไปก่อน แต่ตานี้สีขาวไม่กินครับผมทำให้อุบายตีรุกคาดของสีแดงนะครับผมหลุดลอยไป สีขาวก็ยังโดนรุกอยู่และก็ขยับขุนหลบครับ คราวนี้สีขาวเอาเรือมาจับเบี้ยอีกครั้งแต่คราวนี้สีแดงไม่ให้แล้วนะครับเอาเม็ดมาขวาง สีขาวจึงตีรุกไปอีกหนึ่งที และสีขาวก็แอบมาจับเบี้ยอีกครั้งคราวนี้สีแดงใช้เรือผูก สีขาวครับผมเตรียมเอาเรือตัวที่2นะครับทำเกม แต่คราวนี้เหมือนสีแดงจะโถมกำลังบุกเข้าหาขุนสีขาว สีขาวครับเอาขุนหลบและเตรียมที่จะเอาเรือกินเบี้ยคว่ำ แต่สีแดงนะครับก็ยังไม่ยอมให้อยู่ดี สีแดงนะครับก็ทำเกมรุกนะครับส่วนสีขาวก็อดกินเบี้ยคว่ำอยู่ดี คราวนี้ครับผมสีขาวเป็นฝ่ายรุกก่อนบ้าง แต่คราวนี้สีแดงนะครับผมเดินเข้าหาขุนสีขาวแล้วนะครับไม่เอาเม็ดลงมาปิด หลังจากนั้นครับสีแดงนะครับใส่เป็นชุดเลยครับมาดูกันว่าจะจบในลูกไหน ครับ และก็จบลงด้วยภาพนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ